สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับตองหนึ่ง Kitsadagoodcar มากับรถตู้ทั้ง2คันนะครับ วันนี้เป็นรถตู้ปี 2016 กับ 2017 ต่างกันแค่สี ต่างกันระบบเกียร์ เครื่องยนต์เหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 และเผื่อใครนะครับที่อยากได้รถนะครับช่วงนี้นะครับ ไว้ใช้ในครอบครัวครอบครัวใหญ่นะครับ แนะนำเลยครับ เหมาะเลยครับกับรถตู้นะครับวันนี้เรามีไม้เลือกระหว่างเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้นะครับ มีข้อดี ทั้ง2คันนะครับ เราจะไม่พูดเรื่องข้อเสียเพราะมันไม่มีนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชอบว่าใครจะชอบ ระบบเกียร์เป็นแบบไหน ระบบเกียร์ออโต้ก็ขับง่ายขึ้น ใครชอบระบบเกียร์แบบธรรมดานะครับ บางคนขับรถเกียร์ออโต้ไม่เป็น หรือขับเป็นแต่ไม่ถนัดชอบเกียร์ธรรมดาเพราะขับรถ 30-40 ปีก็ขับเกียร์ธรรมดาก็แนะนำเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ครับฮอนกฮูกสบอยสีนะครับ 8022 นะครับ เป็นรถปี 2017 เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเซล 3,000 นะครับ เครื่องดีเซล 3,000 นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ปกตินะครับ 799,000 บาทนะครับ แต่ต้องดูนะครับในคลิปนี้นะครับตองหนึ่งคนเดียวนะครับ ขายให้ในราคา 779,000 บาทนะครับ 779,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับหน้าใหม่นะครับ เป็นหน้ากันดั้มนะครับ2ชั้นนะ เป็นหน้ากันดั้มนะครับ2ชั้นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยหน้าโครเมียมนะให้ดูกันนะครับ รถนะครับ สีขาวนะครับ สีเดิมๆนะครับ ทั้งคัน นะครับ และรถมือเดียวนะ มาให้ดูกันนะครับ ใกล้ๆนะครับ ดูไฟนะครับ ไฟใสๆรถนะครับยังไม่ได้ทำการล้างขัดสีแต่อย่างใดนะครับ เอามาถึงนะครับ จอดคู่กับคันสีบอลเงินนะครับไล่เลยคราบนงคราบน้ำนะครับ ถ้าเกิดเห็นแล้วไม่ต้องตกใจ นะเพราะกล้องเราชัดมากนะครับ แต่เราจะทำการทำความสะอาดใหม่หมด ไม่ว่าระบบเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าระบบ ช่วงล่างภายในระบบเบรกนะครับ ทุกอย่างเราต้องเช็คใหม่หมดนะครับ ราคานะครับ 779,000 บาทไม่ขายนะครับ วันนี้จะขายให้แค่ราคา 779,000 บาท 779,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับ ลูกค้าครับ อยู่ต่างจังหวัดสามารถส่งเอกสารนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าหลายคนบอกว่าช่วงโควิดไม่อยากเดินทางนะครับ ข้ามจังหวัดนู่นข้ามจังหวัดนี่ไม่อยากเข้าในกรุงเทพไม่เป็นไรครับ ส่งเอกสารนะครับ เบื้องต้นนะครับ บัตรประชาชนนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ วาดแผนที่บ้านนะ แล้วเราก็จะส่งงานให้ต่างจังหวัด สมมุติว่าท่านอยู่บุรีรัมย์ เราก็จะส่งงานให้กับทางบุรีรัมย์ทางบุรีรัมย์รับเรื่องจะโทรหาท่านลูกค้านัดเซ็นที่บ้านหรือที่ที่ท่านสะดวกให้เซ็นเตรียมเอกสารไว้นะครับเขาจะวิ่งบริการถึงหน้าบ้านนะครับไม่ต้องห่วงนะส่วนเรื่องรถนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านทำยังไงนะครับ ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับมั่นใจว่าเราจะไลค์กันให้ทุกจงทุกจุดนะครับดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จปุ๊บมั่นใจเอารถไปส่งถึงหน้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับผมมาดูต่อ นะดูนะครับดูนะครับ ดูระหว่างนะครับฝากระโปรงนะครับ ดูแก้มหน้านะครับดูประตูนะครับช่องไฟต่างๆนะครับ เสมอกันนะครับทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีฝั่งไหนชิดไม่มีฝั่งไหนห่างนะครับมาปกตินะครับเพราะว่ารถบอดี้ตัวถังเดิมนะครับ กระจกนะครับจะเป็นสีดำนะครับกระจกจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็บานจะค่อนข้างใหญ่ๆนิดนึงนะครับเพื่อในการมองเห็นนะครับ ในการ <coughs> นะครับเปิดประตูออกมานะครับต้องแจ้งแบบนี้นะครับท่านลูกค้าครับ นี่คือเบาะ3แถวนะครับเป็นเบาะใหญ่นะครับนั่งสบายนะครับทรงนะครับพนักพิงนะครับจะเป็นทรงเตี้ยนิดนึงเบาะยังตึงหนังไม่มีขาดนะครับแล้วก็ข้างๆก็จะหุ้มหนังเรียบร้อยนะครับหรือที่เขาเรียกว่าบุหนังมาให้เรียบร้อยนะครับท่านลูกค้าครับ บุมาเพื่ออะไรนะครับบางทีข้างในนะครับมันอาจจะไปโดนอะไรนะครับเกี่ยวถลอกสีนะครับแตกเป็นลายนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นสนิมนะครับก็เลยบุหนังไว้นะครับข้างในนะครับแล้วก็ดูพื้นนะครับพื้นใหม่ๆ นะครับพื้นใหม่ๆนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับบันไดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรอยรองเท้าตากล้องนะครับเหยียบเมื่อสักครู่เองนะ เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมให้ดูนะครับผมไม่ได้ให้ดูว่ารอยเหยียบนะครับแต่ผมให้ดูนี่ นะครับพลาสติกนะครับที่เขาขึ้นรูปมานะครับยังหนา ตัวกันลื่นยังหนานะครับถ้ามันผ่านการขึ้นลงบ่อยๆนะครับมันจะสึกมันจะบางแต่ตัวนี้ยังหนานะครับแล้วก็เวลาเข้าไปข้างหลังนะครับดูนะครับ ลองเดินขึ้นไปดูครับ นะ เดินขึ้นไปได้แบบสบายๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแต่ถ้าเกิดใครตัวใหญ่นะครับหรือท้องใหญ่นะครับเขมวนิดนึง นะครับหรือเลือกที่จะนั่งข้างหน้า นะครับผม มาดูต่อนะครับดูนะครับปิดแบบง่ายๆนะครับสบายๆสีเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับรถคันนี้ เปิดดูข้างหลังนะครับเปิดดูข้างหลังเสร็จปุ๊บนะครับเจ้าของเดิมนะครับก็มีตรงนี้ วางมาด้วยนะครับพรมตรงนี้วางไว้เพื่ออะไรนะครับไว้วางของนะครับไม่ให้พื้นมันเป็นรอย วางของและไม่ให้พื้นมันเป็นรอยนะครับสามารถวางกระเป๋าได้นะครับ 5-6 ใบถือว่าสบายๆนะครับและก็เว้นระยะห่างทำไมต้องเว้นระยะห่างครับท่านลูกค้าครับ 3 แถวตามกฎหมายกำหนดทุกอย่างนะครับต้องมีระยะนะครับเพราะว่ารถนะครับเวลาก็เข้าตรวจขนส่งนะครับปิดฝาท้ายลงมานะครับมันต้องมีระยะนะครับถ้าเกิดมันถึงตรงนี้นะครับมันจะไม่ปลอดภัยกับ คนที่นั่งแถวสุดท้ายนะครับเขาก็เลยออกมานะครับว่าต้องมีช่องว่างนะครับ ช่องว่างนี้มันก็เลยทำให้เราสามารถวางสัมภาระได้ครับ ผมก็จะชี้ให้ดูกันทีละจุดนะครับว่ามันสวยจริงตองหนึ่งการันตีได้เลยนะครับว่ารถคันนี้รถสวยเดิมเครื่องดีนะครับช่วงล่างไม่มีดังเกียร์ไม่มีกระตุกนะครับในราคาโปรโมชั่นพิเศษ 779,000 บาทกับรถปี 2017 เกียร์ธรรมดา นะครับกับรถปี 2017 เกียร์ธรรมดา ไม่มีผิดหวังจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับลูกค้าประวัติดีสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มๆนะครับล้นผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 15,000 บาท 16,000 บาทแล้วแต่ประวัติของท่านนั้นๆนะครับไม่มีผิดหวังนะครับเดี๋ยวเราไปต่อ นะครับไปต่อนะครับ นะครับเห็นไหมครับข้างหลังนะครับเดิมๆสวยๆนะ สีขาวนะครับมันก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าบางคนบอกว่าชอบแต่สีบอลเงินนะครับรถตู้ยังไงต้องเป็นสีบอลเงินสีขาว มันดูแล้วเป็นรถแก๊สนะครับไม่ใช่นะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ 3,000 เครื่องตัวใหม่ขับดี นะครับขับไกลๆผมบอกได้เลยโคตรประหยัดน้ำมันนะครับให้ดูนะครับตั้งแต่แผงประตูนะครับไม่มีรอยกระแทกไม่มีรอยดำอะไรต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ สวยงาม นะแล้วตัวนี้นะครับแอร์แบ็กนะครับจะเป็นแอร์แบ็ก2ฝั่ง นะครับแล้วก็เบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะหนังเหมือนกันสีเดียวกับตัวข้างหลังนะครับพวงมาลัยนะครับจะใหญ่ขึ้น เห็นไหมครับพวงมาลัยจะใหญ่ขึ้นคอนโซลนะครับระบบแอร์ระบบต่างๆนะครับจะเปลี่ยนเป็นลูกบิดนะครับแล้วก็ทำสัญลักษณ์นะครับเข้าใจง่ายใช้งานง่าย นะครับและไมล์นะครับแค่ 90,000 โล 90,000 โลเท่านั้นนะครับลูกค้าครับ 90,000 โลสำหรับรถตู้นะครับวิ่งมาเกือบ4 ปีถือว่าใช้ไม่เยอะนะใช้ไม่เยอะนะครับปี 17 เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 3,000 ในราคาโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับ 779,000 บาท ตองหนึ่งนะครับตองหนึ่งนะครับ โทรนะครับ 0868656996 นะครับ รับทุกสายนะครับและก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับทั่วประเทศแล้วก็จัดส่งฟรีครับท่านลูกค้าครับเดี๋ยวเราไปต่อ มานะครับดูนะครับข้างหน้า ลูกค้าครับดูข้างหน้านะครับเดิมน็อตไม่มีแกะนะครับคราบกาวเดิมต่างๆนะครับดูนะครับเลขตัวถังนะครับไม่มีตอกใหม่ไม่มีใบพอกไม่มีทำอะไรมานะครับรถสวยๆเดิมๆมกยังอยู่ครบสียังแต้มอยู่ นะครับใครนะครับสนใจรถคันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษกับปี 2017 นะครับ 779,000 บาท ทุกอาชีพออกได้นะครับโทรกันเข้ามาครับไม่ต้องเกรงใจปรึกษากันได้ทุกอย่างนะครับ กับตองหนึ่งนะครับวันนี้นะครับยินดีนะครับและก็จะไปจัดส่งให้ถึงบ้านคันนี้นะครับผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้เลยนะครับว่าผมโคตรชอบนะครับชอบด้วยเป็นการส่วนตัวนะครับใครที่ชอบระบบเกียร์ automatic เกียร์ออโต้ขับแบบสบายๆ นะครับตองหนึ่งแนะนำนะครับตองหนึ่งแนะนำคันนี้ ไม่ควรพลาดกับคันนี้นะครับฮอนกฮูกวอแหวน9214 9214นะครับป้ายทะเบียน ในเว็บนะครับตั้งขายอยู่ 769,000 บาท วันนี้นะครับคันนี้ลด 20,000 คันนี้ก็ต้องลด 20,000 นะครับเหลือ 749,000 บาท 749,000 บาทเท่านั้นเองนะครับกับรถปี 2016 เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าขับสบายออกใหม่แพงกว่าเกียร์ธรรมดาแต่วันนี้เอาราคามาเย้าๆนะครับมาดูกันนะครับรถเป็นรถสีบรอนซ์เงิน นะครับไฟหน้าเดิมไม่มีการเปลี่ยนมาใหม่ไม่มีการชนไม่มีการแตกนะครับ จากศูนย์จากโรงงานไฟตัดหมอกนะครับหน้าโครเมียมนะครับจะเป็น2ชั้นเพราะว่าตัวนี้ เป็นหน้ากันดั้มนะครับและแคปหน้าจอไว้ 749,000 บาท 749,000 บาทลูกค้าประวัติดีจัดได้เต็มนะครับผ่อนเดือนละประมาณ 14,000 บาท 15,000 บาทนะครับสบายๆใช้ได้วิ่งได้ยาวๆและก็เป็นเครื่องดีเซลทนประหยัดน้ำมันไม่จุกจิกแน่นอนครับท่านลูกค้าครับ ดูนะครับ กระจกนะครับเหมือนกันเป็นสีดำเหมือนกันนะครับและแต่ว่าตัวนะครับตัวนี้จะต้องมีครีบขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับมีครีบเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 14 นะครับเปลี่ยน minor change นะครับจะต้องมีตัวนี้นะครับแล้วก็ขอบยางต่างๆนะครับดูนะครับแน่น แน่นจริงๆนะครับดูสวยงามสีเดิม สีบางนะครับเคาะให้ดูเลยแล้วเวลาเราซูมแบบนี้นะครับมองไปถึงข้างหลังเห็นไหมครับ ถ้าเกิดแสงตกกระทบรถทำสีมาโป๊มาหนาบ้างบางบ้างนะครับมันจะเห็นเป็นมิติที่ไม่เสมอกันและไม่สวยตัวนี้นะครับสวยนะครับเห็นไหมครับ แล้วสีนะครับดูแล้วเนียนตา ช่องต่างๆนะครับ ลายเส้นต่างๆนะครับเสมอกันนะครับจนถึงด้านหลัง ว้าว นะครับรถคันนี้นะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับได้ภายในนะครับเบาะ3แถวเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับบุหนังมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีม่านมาให้นะครับซื้อไปใช้อย่างเดียวครับท่านลูกค้าครับไม่ต้องซื้อไปตกแต่งอย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านชอบแบบไหนนะครับอยากจะเอาไปตกแต่งหลังคาใส่แอร์ไมโครบัสนะครับ แนะนำเลยครับท่านได้รถสภาพสวยๆท่านได้รถตัวถังเดิมท่านได้รถไม่มีประวัติอาชญากรอาชญากรรมท่านได้รถที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง พอเพื่อนถามบอกว่าซื้อรถจากที่ไหนบอก Kitsadagoodcar เพื่อนบอกว่านั่นน่ะสิรถดีได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่า จะย้องมุมย้องแมวนะครับเพราะว่าที่ Kitsadagoodcar นะครับเรามีมาตรฐานในการซื้อรถนะครับซื้อรถนะครับก็ต้องมีมาตรฐานนะครับว่าเราต้องเล่นรถดีรถสวยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราไม่เล่น ก็สวยๆนะครับใครสนใจรถรุ่นนี้นะครับปี 2016 เกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 นะครับตองหนึ่งให้ราคาพิเศษกันไปเลยครับลูกค้าครับ 749,000 บาทย้ำนะครับย้ำ 749,000 บาทนะครับน้องตองหนึ่งเองไม่ใช่ใคร และจัดไฟแนนซ์ง่ายๆไม่ยากถ้าเกิดท่านไม่สะดวกมานะครับอยากส่งเอกสารจัดไฟแนนซ์ก่อนโอนจองครับโอนจองไม่ยากครับโอนจองรถเพื่อจัดไฟแนนซ์เงินจองจัดผ่านนะครับเอาไปหักกับเงินดาวจัดไม่ผ่านเราคืนเต็มจำนวนที่เราไม่มีคำว่ายึดเงินมัดจำแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับ Kitsadagoodcar โอนจองต้องเป็นบัญชีบริษัท Kitsadagoodcar จำกัดเท่านั้นนะครับบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเรามาดูต่อนะครับมาดูข้างหลัง นะ เห็นไหมครับข้างหลังนะครับทำตามกฎหมายทุกอย่างนะครับดูตั้งแต่ไฟนะครับน็อตไม่มีแกะนะครับไม่เคยถอดไฟออกมาเปลี่ยนและไม่เคยถอยไปชนกับอะไรนะครับไฟใหม่ๆไม่แตกไม่ร้าวไม่ลายงาสวยนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยสวยจริงๆนะ สีเดิมๆนะครับข้างในจะต้องด้านครับท่านลูกค้าครับข้างในจะต้องด้านครับท่านลูกค้าครับ ข้างในจะต้องด้านกว่าข้างนอกเพราะข้างนอกนะครับเขาพ่นเลกเกอร์มานะครับเคลือบขัดสีอีกทีนึงนะครับนี่ mark นะครับต่างๆนะครับเดิมหมดนะครับจนถึงนู่นหลังคาน็อตไม่มีขยับนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ R ขวา L ซ้ายยังอยู่เดิม รถสวยๆรถเดิมๆดูกันไม่ยากครับและก็แถมจัดไฟแนนซ์ได้ง่ายนะครับสำหรับ Kitsadagoodcar ใครที่รายได้ไม่พอนะครับสามารถกู้ร่วมได้นะครับหลังไมค์มานะครับที่เรานะครับสามารถแนะนำและทำให้ได้หมดนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถจาก Kitsadagoodcar รถดีรถสวยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับนึกถึงตองหนึ่ง Kitsadagoodcar ติดต่อเข้ามานะครับ 0868656996 นะครับรับทุกสายนะครับและบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเห็นไหมครับเวลาปิดนะครับไม่ต้องปิดแรงๆนะครับปิดแค่เบาๆและรถคันนี้นะครับยังให้เซ็นเซอร์มานะครับข้างหลังอีก4จุดนะครับเวลาถอยจอดนะครับเซ็นเซอร์ระยะห่าง นะครับเพราะว่ารถตู้คันมันยาวนะครับแล้วก็แถมกล้องมาให้ด้วยนะครับผมซื้อไปนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้รถสวยๆสีเดิมนะครับล้างขัดสีนะครับขับอย่างเดียวนะเรื่องช่วงล่างนะครับเรื่องระบบเครื่องระบบเกียร์นะครับเราเช็คให้ใหม่หมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำความสะอาดฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิดแน่นอนนะครับสำหรับ Kitsadagoodcar นะครับช่วงนี้ก็ฝากให้ทุกท่าน นะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจหนึ่งนะครับที่ ให้ทุกคนสู้นะครับกับช่วงนี้นะครับให้มันผ่านไปด้วยกันนะครับทุกคนนะครับแย่เหมือนกันหมดนะครับแต่ก็ ให้ทุกคนสู้นะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านนะครับเรื่องร้ายๆสักวันมันต้องเป็นวันของเรานะครับมาดูต่อ นะครับข้างหน้านะครับก็ยังเป็นเบาะเดิมๆนะครับเบาะจากโรงงานนะครับและก็สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับรถนะครับเห็นไหมครับสติกเกอร์นะครับส่วนมากนะครับคนที่ขับรถตู้รู้อยู่แล้วนะครับตรงนี้มันจะเป็นที่ขึ้นลง นะครับที่ขึ้นลงของรถนะครับที่ขึ้นลงของรถนะมันจะ ถลอกนะครับแล้วก็สติกเกอร์ออกไปนะตัวนี้ยังอยู่นะครับแล้วก็ซอกต่างๆตะเข็บต่างๆนะครับทำให้เรามองรถง่ายขึ้นว่ามันเป็นรถที่เดิมนะครับรถไม่มีไปแปะหน้ามาไม่มีไปชนมาอะไรมานะครับ คอนโซลนะครับยังดำไม่มีรอยแล้วก็เป็นพวงมาลัยใหม่นะครับแอร์แบ็ก2ฝั่งแล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับเกียร์ออโต้ของโตโยต้านะครับเป็นเกียร์ระบบขั้นบันไดนะครับทนแน่นอนครับท่านลูกค้าครับใครสนใจรถรุ่นนี้นะครับติดต่อมาได้นะครับวันนี้ตองหนึ่งขายให้ในราคา 749,000 บาทนะครับ 749,000 บาทและก็เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 ปี 16 กันเลยทีเดียวสบายๆนะครับมาให้ดูนะครับดูตั้งแต่ฝั่งนี้เลยดีกว่านะครับ หม้อลมเบรกนะครับหม้อลมเบรกนะครับแล้วก็ปุกน้ำมันเบรกนะครับดูนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับท่อนะครับ mark ทุกจุดนะครับยังเป็น mark จากโรงงานนะครับแล้วก็ไล่ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับรถสวยๆนะครับรถเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับขนาดตาแมวแอร์นะครับยังใสอยู่นะครับมี mark ไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนมาจากที่ไหนนะครับหน้าเดิม นี่แหละครับเขาเรียกว่ารถหน้าเดิมนะครับหน้าเดิมก็คือไม่เคยไปทำสีไม่เคยไปกระแทก ไม่เคยไปชนบูบี้มาจากที่ไหนนะครับรถเดิมๆสวยๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับแก้มหน้าเดิมหมด นะรถคันนี้ผมบอกสวยจริงๆขายในราคานะครับ 749,000 บาทนะครับไม่แพงครับท่านลูกค้าครับ ไม่แพงแล้วครับท่านลูกค้าครับสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับรถปี 2016 ผ่อนเดือนละประมาณ 14,000 บาท 15,000 บาท นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมตองหนึ่งนะมานะครับย้ำราคากันอีกหนึ่งรอบครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านของ Kitsadagoodcar นะครับวันนี้ผมตองหนึ่งนะครับมากับรถปี 2017 สีขาวนะครับฮอนงูกสบสีนะครับ8022นะครับ 799,000 บาทไม่ขายนะครับวันนี้ขายให้ในราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผมนะครับ 779,000 บาท 779,000 บาทนะครับน้องตองหนึ่งนะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับแล้วก็มาคันนี้ นะครับเป็นรถปี 2016 เครื่อง 3,000 ดีเซลเช่นกันแต่เป็นเกียร์ออโต้นะครับวันนี้นะครับเอาโปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะครับ 749,000 บาท กู้ไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีดอกเบี้ยไม่แพงนะครับได้รถสวยๆบอดี้เดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำช่วงล่างดีเครื่องยนต์ดีระบบเกียร์ดีเยี่ยม นะครับติดต่อกันมานะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0868656996 นะครับผมตองหนึ่งนะครับก่อนจะจากไปนะครับผมต้องฝากที่ตั้งเต็นท์ Kitsadagoodcar ไว้นิดนึงครับ ตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับมาจากพระราม2จะอยู่ซ้ายมือเลยศาลเจ้าพ่อเสือมานิดเดียวหมู่บ้านสุขสันต์5วงแหวนเซ็นเตอร์ มาจากบรมนะครับท่านลูกค้าครับ มาจากบรมเนติบัณฑิตนะครับข้ามสะพานข้ามแยกเพชรเกษมมุ่งหน้าไปพระราม2นะครับเบอร์มบางแคจะอยู่ซ้ายมือ ลงจากสะพานนะครับเจอสะพานกลับรถเกือกมาแรกกลับรถเลยครับเต็นท์อยู่ตีนสะพานติดกับคอกเพชรฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้านอาหารซีเมโก้ มาไม่ถูกจริงๆแล้วนะครับโทรหาน้องตองหนึ่งนะครับ 0868656996 วันนี้ลาไปก่อนครับลูกค้าที่น่ารักครับสวัสดีครับ